สวัสดีค่ะ คลิปนี้รายการ Hello Rawai พาทุกคนมาตรวจสุขภาพกับเทศบาลตำบล Rawai ร่วมกับพอสวภูเก็ตนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่หาดปากบาง หมู่ที่ 6 ตำบล Rawai อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต Hello, this clip from the Hello Rawai program brings everyone to have a health check with the Rawai Subdistrict Municipality in collaboration with the Princess Srinagarindra Volunteer Doctors Foundation, Phuket, bring mobile medical units out to serve the public in the Pak Bang Beach area, Village, No. 6, Rawai Subdistrict, Mueang Phuket District, Phuket Province.
โครงการนี้ก็ทางเทศบาลตำบล Rawai ร่วมกับทางจังหวัด และก็พสวนะครับจิตอาสา และก็ทุกหน่วยงานนะครับ เราก็ได้ร่วมกันที่จะออกพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะบริการด้านสาธารณสุขให้กับพี่น้องในตำบล Rawai นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ทางจิตอาสาพสวนะครับ ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่มาบริการนะครับ ก็ตามที่ด้านหลังจะมีเยอะตั้งแต่วัดความดันบ้าง ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับที่จะให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ เพราะว่าหนึ่งการบริการสุขภาพนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีชาวบ้านที่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ก็จะได้มานะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เปิดบริการประชาชนในพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งหมดเวลานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็คิดว่าน่าจะถึงช่วงบ่ายๆนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามารับบริการได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้เป็นถือว่าทางพสวและก็แพทย์ในตำบลนะครับโรงพยาบาลฉลองอะไรก็มาออกอีกมาออกร่วมกันนะครับ ที่จะให้บริการกับประชาชน
Mr. Nikorn Papakit Yosaphat, Deputy Mayor, Mayor of Rawai Subdistrict, said that for Rawai Subdistrict, Municipality has joined with the Princess Srinagarindra Volunteer Doctor Foundation, Phuket, brings a mobile medical unit to serve the public in the Pak Bang Beach area this time to allow people in the area, including the general public, to have thorough access to basic public health care and reduce the travel process, including the burden of expenses because all services are free of charge.
สำหรับการให้บริการประชาชนด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานในครั้งนี้ มีบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย คัดกรองมะเร็งเต้านม ให้สุขศึกษา บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ บริการตัดผม มอบแว่นสายตา และเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ชมรมแม่บ้านสาธารณสุข ในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุ Providing basic public health services to the people this time has general medical examinations, dental services, traditional Thai medicine services, breast cancer screening, health education, influenza vaccination services, hair cutting services, providing eyeglasses, and home visits to homebound patients, bedridden elderly. This has received cooperation from the Phuket Red Cross Society, the Public Health Housewives Club, in giving consumer goods for home visiting activities for bedridden patients, elderly people.